ไหม ถ้าอยากอยู่ดีดีก็อยู่แม่งไปเหี้ยๆแบบนี้แหละ อยู่ไปเหี้ยๆอย่างนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเหี้ยอะไรเลย ดูเขาไปดูเขาผู้ใหญ่เขาทำอะไรไป บ้านนี้เมืองนี้มันมีเจ้าที่เจ้าทาง เพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรเกินเลยกว่าเจ้าที่เจ้าทาง เขาก็ต้องสกัดกั้นอยู่แล้ว เจ้าที่เจ้าทางนี้มีเขาเรียกตี่จูเอี้ยภาษาจีนเขาเรียกตี่จูเอี้ยใช่ไหม มีเจ้าที่ดินอยู่แล้วเราเกิดมาเราต้องมีตี่จูเอี้ยเราต้องกราบไหว้ แต่ถ้าไปรับลัทธิของฝรั่งเศสหรืออเมริกามันไม่มีตี่จูเอี้ยมันไม่มีใครมีบุญคุณทุกคนเท่ากันหมดแล้วเป็นไงประเทศมันเละชิบหายเลย อเมริกาตอนนี้เละชิบหายเลยฝรั่งเศสเละชิบหายเลย ต้นแบบของประชาธิปไตยเละชิบหายเลย ดีไซน์ประชาธิปไตยแบบของตัวเองดีกว่าจีนดีไซน์ประชาธิปไตยแบบ ประชาธิปไตยแบบสังคมนิยม ไทยดีไซน์ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มันก็จบแค่นี้แหละแต่ถ้าจะไปเอา ประชาธิปไตยแบบอเมริกาเข้ามา ลบกันอย่างเดียว แล้วเละอีก20 ปีก็ไม่ฟื้น20 ปีผมคงตายไปแล้วล่ะ แต่พวกท่านจะอยู่ยังไงลูกหลานท่านจะอยู่ยังไง คิดให้ดี ใครอัดเทปก็เอาไปเผยแพร่ใน YouTube ได้เลยนะผมอนุญาตเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงพูดมาจากหัวใจไม่ได้เกลียดชังคุณพิธาไม่ได้เกลียดชังใครแต่นี่เป็นเรื่องจริง นะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินกู้ชาติมาให้พวกเราทะเลาะกันเหรอ ท่านกู้ชาติมาเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราอยู่เย็นเป็นสุข แต่วันนี้เสือกไปดึงต่างชาติเข้ามาให้เรามาทะเลาะกัน ไม่ใช่เหี้ยต้องให้คุย เหี้ยมันเพราะไป